หาหันพี่น้อง กลับมาหอพักแล้วข้างในกลับมาหอพักแล้ว กินข้าว มาเร็ว กินแกงมะปุ่ม แกงจืดมะปุ่ม เจอไปหวานนั่ง กินเนื้อกินหยำแต่ กลับมาหอพักก่อน เข้าสู่สภาพปกติ กินผักกินหมีกินแกงมะปุ่ม อืม สูตรฮ้อนๆ แกงจืด มะปุ่ม แต่หลังแค่มะปุ่มแต่ว่า ภาษาลาวนี่มักนี่มักเพิบมักหยังเนาะมักอันผักกาดหวานนี่ หาเจ็บไปก้อนหนึ่งมา มาเกินหอพักมาอยู่หอพักนั่ง กินถังกระเจ็บ อยู่กับเฮือนอีเล่อะคะเนี่ย มาอันนี้เนี่ยอยู่บ้านเมืองพี่น้องแค่มาทางไหน อันแต่ลามบ้านโอนจำแค่มาปุ่มเห็นเนาะ มาปุ่มแล้วก็ แต่ว่าภาษาลาวมัน มักเพิบมักเบิบนี่นะมักของเนาะมักอัน มักฟักกัด ฟักกาดหวานสีขาวแล้วมันเป็นม้าคันนึง แต่ว่าภาษาไต้หลามมันแค่มาปุ่มให้เนาะแต่ว่าไต้หลามอยู่บ้านอื่นนี่แค่นั้นอื่นเนาะ ครับอยู่ได้ไหม แต่ลามบ้านอื่นไอ้แค่นั้นอื่นฮู้อันนี้ แต่ลามบ้านอื่นนี่แค่นั้นอื่นฮู้แต่ลามบ้านโอนจำ แค่มาปุ่ม มาปุ่มอย่างเงี้ย สวดฮ้อนๆ มาปุ่มเด้อพี่น้องเด้อ ตั้งบ้านตั้งเมืองแค่ตั้งกันหัวเนาะ บ้านเมืองจุน้องแค่มาหาหัว บ่ไหวโอ้ย หมดใจหมดใจ